การค้าชายแดนระหว่างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายและเมืองท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา ถือเป็นหนึ่งในเส้นเลือดใหญ่ที่สำคัญหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ แต่ในเดือนสิงหาคม น้ำท่วมครั้งใหญ่ได้สร้างผลกระทบต่อพื้นที่อย่างรุนแรง การค้าชายแดนที่เคยคึกคักต้องหยุดชะงัก บ้านเรือนและโครงสร้างพื้นฐานได้รับความเสียหายจำนวนมาก ท่ามกลางความสูญเสียนี้ ความร่วมมือข้ามพรมแดนจึงกลายเป็นหัวใจสำคัญของการฟื้นฟู น้ำท่วมครั้งใหญ่ไม่ได้สร้างผลกระทบเพียงชั่วคราว แต่เผยให้เห็นถึงจุดอ่อนที่สำคัญของการจัดการภัยพิบัติในพื้นที่ชายแดน ที่ทั้งสองประเทศต่างประสบปัญหาในการสื่อสารและการประสานงาน ทำให้ความช่วยเหลือในช่วงวิกฤตไม่ทันต่อความต้องการของประชาชน ทำให้ปัญหานี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของการเตรียมความพร้อม แต่ยังเป็นเรื่องของการสร้างระบบที่เชื่อมโยงข้อมูลระหว่างประเทศให้มากขึ้น ทั้งในด้านการแจ้งเตือนภัยล่วงหน้า และการบริหารจัดการทรัพยากรในช่วงฉุกเฉิน
หัวใจสำคัญตอนนี้ ด้านที่หนึ่งก็คือว่าทำความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านกับกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในเขตต้นน้ำ แล้วก็ประเทศที่อยู่ในแม่น้ำโขงนะในอีกด้านหนึ่งก็คือว่าต้องเร่งมา สร้างการมีส่วนร่วมกับประชาชนนะครับเพราะตอนนี้กับประชาชนเขาก็รอว่าแนวทางในการแก้ไขปัญหาระยะยาวจะทำยังไงนะครับการระบบเตือนภัยจะ มีรูปธรรมทำยังไง เรื่องการซ้อมแผนนะครับถ้ามันเกิดขึ้นมาอีกจะไปอพยพอยู่ที่ไหนจะเดินทางกันยังไงอย่างเงี้ย
ด้านรองประธานหอการค้าจังหวัดเชียงรายระบุว่าในช่วงที่เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ เกิดความเสียหายของการค้าชายแดนที่สูงที่สุดเมื่อเทียบกับจังหวัดอื่น แต่ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาเป็นช่วงของการฟื้นฟูหลังน้ำท่วม ทำให้ทางประเทศเมียนมามีความต้องการสินค้าทั้งในด้านอุปโภคและบริโภคเป็นจำนวนมาก ทำให้การค้าชายแดนในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาฟื้นตัวเป็นอย่างมาก
เขาก็ยังหากันอยู่ ขุดไปก็ยังเจอเงินอยู่ใน ดินโคลนนั้นดินโคลนก็ยังสังเกตดูว่าตอนนี้รถยังขนโคลนอยู่เลย ยังเอาออกมาไม่หมด แล้วถ้าตีความเสียหายมันถึงระดับหมื่นล้านอยู่แล้วล่ะ อันนี้คือรวมทั้งสินค้าด้วยนะ รวมทั้งอย่าง คนของไทยคนไทยเราไปทำธุรกิจฝั่งท่าขี้เหล็กคนท่าขี้เหล็กมาทำธุรกิจทางนี้เพราะฉะนั้นก็ถ้ามันรวมกันตรงนี้คือเป็นหมื่นล้านอยู่แล้วล่ะ ทางโน้นก็เมืองก็หายเลยเหมือนกัน
ข้อมูลของหอการค้าไทยได้ประเมินว่าความเสียหายของจังหวัดเชียงรายมีความเสียหายมากถึง 6,412 ล้านบาท นับเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงของอุทกภัยในปี 2567 ได้อย่างชัดเจนพร้อมทั้งเป็นภาพสะท้อนที่ทำให้หน่วยงานหลายภาคส่วนต้องวางแผนและดำเนินมาตรการป้องกันบรรเทาผลกระทบจากภัยพิบัติในอนาคตอย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพ วีรพัฒน์ ยาตรา ไทย PBS รายงาน